ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่ติดตามนะครับผมนะกับทางช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมและ ป้าต่อยคนมีเซนส์และมาวินชาแนลนะครับเหมือนเดิมครับ แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับ อ่า วันนี้เนี่ย คือผมมาที่ศาลแม่นางแก้วนะครับผมท่านผู้ชมนะ ก่อนจะข้ามถนนท่านผู้ชมก็ต้องดูรถหน่อยเด้อนะครับอ่า ศาลแม่นางแก้ววันนี้เนี่ย ผมมากับทางช่องมาวินกับป้าต่อยนะครับ อ่ากับทางช่องมาวินกับป้าต่อย วันนี้เอารถจอดตรงฝั่งตรงข้าม นะครับ ผมต้องเดินไปเพราะว่าถ้าไปจอดตรงนู้นไม่ได้ มันเป็นร่องอย่างนี้เลยคือมันจอดไม่ได้ นะครับอ่า อ่าเดินนะครับผม รถสิบล้อหลายเลยท่านผู้ชมบุญ รถมาเยอะนะครับท่านผู้ชมนะ ไปครับ มาวินก็เดินทางนู้น โอ้เพิ่นยารถหลายเพิ่นเพิ่นยางรถทางนั้นเอาได้น่ะ เก็บเห็ดปัวว่ะ โอ้มาวินเนาะ เดี๋ยวจะดอกไปล่ะ อ่า นะครับท่านผู้ชม อ่า สวัสดีครับ เดี๋ยวเราก็ อ่า เดินทางไปที่ศาลแม่นางแก้วนะครับศาลแม่นางแก้ววันนี้ก็มาวินอยู่ทางนู้น นะครับ ทางนู้นเอา แล้วก็ อ่าวันนี้จะมาตามต่อนะครับของงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะมาตามต่อกับศาลแม่นางแก้วนะครับเพราะว่างวดที่แล้วนี่ คือไม่น่าจะเข้านะครับผมเนาะงวดที่แล้วไม่น่าเข้า นะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาเรามาตามต่องวดนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะไปโอเคเดี๋ยวเดินใกล้ถึงแล้ว ก็เดินไกลอยู่นะครับท่านผู้ชม ศาลแม่นางแก้วจะอยู่ตรงหัวมุมตรงนั้นตรงตรงโค้งพอดีแล้วก็รถจอดอยู่นู่นใช่ไหม คือคือเดินเดินมาไกลนะครับ นะครับเดินมาไกลมากนะครับ อ่า เพราะมันไม่มีที่จอดรถจริงๆนะครับ อ่าจอดไม่ได้หรอกด้านขาเนี่ยมันเป็นแอง แองมัน นะครับ ที่จริงศาลแม่นางแก้วอยู่ตรงไหน ศาลแม่นางแก้วนี่อยู่ที่ แถวแถวโค้งปิ้งงูนะท่านผู้ชม คือเรามาจากกาฬสินธุ์มาเข้าสกล แล้วก็เลยโค้งปิ้งงูมาประมาณสัก กิโลกว่าๆเกือบสองกิโลอ่ะ นะครับเราก็จะถึงศาลแม่นางแก้วตรงนี้เลย นะครับอืม ถึงแล้วครับท่านผู้ชม กับศาลแม่นางแก้ว นะครับ งวดนี้แม่ปังแน่นอนแม่ให้แน่นอนท่านผู้ชม นะครับปังแน่ๆ อืมครับ อืม ศาลแม่นางแก้วท่านผู้ชม อันนี้แถวแถวตาดตาดตนนะครับท่านผู้ชม แถวแถวตาดตน
กับมาวิน มาวิน Channel
ขึ้นเขา
เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
ย่างมาไกลอยู่เด้
ไกลอยู่เด้อา
มีแตรถหลายบ่ได้ย่างจักเที่ย
แมน ขาเนี่ยปวดเมื่อยเลย ฟังมาตามต่อ
แต่ว่า
งวดงวดที่แล้วบ่เขา
บ่เข้าบ่
บ่เขาบ่ไปหยังงวดนี้มาตามต่อ เอาแต่ว่ามีคนมามาไหวได้อา
เธอจะ แต่ว่าอาม
ฮะ
ย่างขึ้นมาเทิงนี้หอมกลิ่นดอกไม้
แมนแมนแมน
ได้กลิ่นดอกไม้
หอมอยู่ท่านผู้ชมได้กลิ่นดอกไม้นะครับ
อืมนี่บริเวณลาน
แมน ได้กลิ่นดอกไม้ท่านผู้ชม พวกแสดงว่ามีคนมากราบมาไหว้เยอะท่านผู้ชมตั้งแต่ถ่ายคลิปมา อ่ามีคนมากราบมาไหว้เยอะ ครับ อืมผู้ชม ศาลแม่นางแก้ว นะครับเดี๋ยวเรามากราบมาไหว้ครับผมท่านผู้ชมนะ กับศาลแม่นางแก้วนะครับงวดงวดนี้นะครับสิบหก ไม่ใช่พูดผิด
หนึ่ง
หนึ่ง
ค่ะหนึ่งพฤศจิกายน
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ พอกับมักหลงว่าผิดท่านผู้ชมเลย
อ่างทอง
นะครับเออ
เจ้าแม่
ใช่นี่ครับ
เด้อค่ะลูกหลาน
อ่า
ทีมงานมาวันนี้ก็ ให้มาตามต่อขอโชคขอลาภขอให้เป็นแม่นางแก้ว ให้โชค
นะครับ
สามโตตรงๆ
แม่หมวดนี้เอาปังๆได้เด้อแม่เด้ออืมขอโชคขอลาภแม่ หมวดนี้จัดปังๆตรงๆโหลด อันนี้คือด้านหลังแม่นะครับ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวไปเตรียมของ อ่ากราบไหว้ขอโชคขอลาภนะครับกับแม่นางแก้วนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะโอเคครับตามนั้นเนาะตอนเนาะ
แม่นค่ะ
ไปเดี๋ยวเอาไปกราบไปครับผมโอเคครับ สวัสดีครับผม
พี่วิ่งเอากาแฟเข้าไปบ่
สวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับ ก็มาตามต่อ
พี่วิ่งเดี๋ยวกาแฟมานำบ่
นะครับมาตามต่อของ งวดวันที่หนึ่งนะครับพฤศจิกายนนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับท่านผู้ชมเด้อ อ่า แล้วก็
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
อ่า นะครับคืองวดที่แล้วเนี่ยผมมากับบ่าวเขียดนะครับคือไม่เข้า นะครับว่าเป็นอย่างเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ว่าเขาว่าเป็นอย่างท่านผู้ชมเผื่อแม่จะเว้นงวดหนึ่งเผื่อไม่แน่งวดนี้แม่ขอแก้ตัวใหม่ งวดนี้ไหม
อืม
อาจสิปังก็ได้นะครับงวดงวดนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะเออก็ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะขอเป็นกำลังใจ อ่าคนละหนึ่งยอดไลค์แล้วก็คนละหนึ่งยอดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเด้อนะครับกดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมแล้วก็มาวินชาแนลแล้วก็ป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับผมเนาะผู้ใดอยากมีโชคมีลาภอยากเบิ่งความสนุกเฮฮาว่าวหนัวหัวว่าวนัวหัวมวน
เว้านัวหัวม่วน
เออนะครับผม
เว้าม่วนนัวหู
แมนนั่นแหละกะ กะเอาประมาณนั้นผู้ใดนะครับผมเนาะเขากับเบิ้ง มักขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาขอสถานที่ต่างๆนะครับ ขอตามสถานที่ผม
ไม่บ่นี่รถให้แน่
อ่าใหม่บ่ปฏิเดี๋ยวเบิ้งก็เด้อเขากับมาขอโชคขอลาภพระเพิ่นให้โชคให้ลาภงวดงวดนี้นะครับว่าแน่ผู้เพิ่นติดตามมาเนี่ยเพิ่นเพิ่นขับว่าเบิ่งคลิปคลิปเดียวห้าเพิ่นดังก็ได้เด้หรือว่าห้าเพิ่นแบบว่าได้โชคได้ลาภเป็นสามตรงตรงกับมีเด้ท่านผู้ชม นะครับอืมคนเราดวงไม่ใช่ดวงคนเราเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันเด้อนะท่านผู้ชมเนาะอืม ก็บอกคือกันนะครับ นี่แหละขอพยายามมาขอโชคขอลาภให้มุเจ้าให้ได้ โชคได้ลาภสามตัวตรงๆงวดงวดนี่แหละเอาปังๆโหลด นะครับ เอาท้ายไปใส่
อืมจุดนี้มันก็ได้ปะ
มันจองยากปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
อ่าโอเคแล้ว เดินทางจากร้อยเอ็ด นะครับ ก็มาถึงที่ศาลแม่นางแก้วนะครับผมเนาะมาขอโชคขอลาภกับมาขอต่อตามสถานที่ต่างๆที่เขาเคยมาขอกันนะครับถ้าเจอศาลใหม่หรือตรงไหนใหม่ๆเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันเพื่อว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเจอศาลใหม่เลขมักจะเข้านะครับเลขมักจะเข้า แต่มองนี้ก็บ่แน่เพิ่นอาจจะให้โชคให้ลาภของเจ้าก็ได้งวดงวดนี้อาจจะปังให้ก็ได้ นะครับอืม อ่านะครับ ถ้าบอกว่าศาลแม่นางแก้วเนี่ยอยู่ที่ไหน นะครับคือระหว่างก็เป็นเขตของอ่าสกลนครนะเพราะ
สกลนคร
อ๋อ สกลนครนะครับผมนะ
เขตรอยต่อเนาะ
ใช่ใช่ใช่ของสกลนครนะครับท่านผู้ชมเนาะ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีทางต่อยด้วยนะครับ
ช่องเข้าไปด้วยนะ
แล้วก็อ่า คือ คือเราเลยไอ้งูปิ้งมา
อ่า
ปิ่งงู
โค้งปิ้งงู
เอาปิ้งปิ้งงูเลย
โอ้ย
<laughs> ยัง
โตใจ
ตกใจหมดบ่นี่ เลยของปิ้งงูมาคือคือคือเรามาจากอ่าศิลกา
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
เอาวะเอาไปแมนบ่
โอ้ยเว้าพื้นพ่อ
กาฬสินธุ์
อ๋อกาฬสินธุ์
เจ้าจะ เจ้าจะตีลังกาดูหลายมันสิเมา
นุ่มอามเว้าพื้นพ่อ
บ่แมนมันเคยบอกสิแหมเออ
ขออนุญาตผมอยากนุ่มอาบเมานะครับมันตีลังกาเบา
เออ มาจากไอ้
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์แล้วก็มาทางเขา
ปิ้งงู
ปิ้งงูสกลแล้วก็เลยของปิ้งงูมาประมาณกิโลสองกิโลเนาะ
ประมาณนั้นครับ
ประมาณสองสามกิโลได้ประมาณนี้แล้วก็จะอยู่ซ้ายมือตรงหัวมุมเลยนะครับ
แม่น
อยู่ตรงโค้งเนาะ
ดูตรงโค้งพอดีนะครับ
ใกล้ๆกับที่เขารักษาป่าป้องกันไฟไฟป่าไหม
อ่าใช่ใช่ครับผม
หน่วยหน่วยป้องกันไฟป่านะครับท่านผู้ชม
ครับ แต่ว่าข่อยมาอยู่นี่เนี่ยร้อยเอ็ดนี่สิบอกได้ร้อยเอ็ดบ่มีหินแหม หินยังไงยังสี่แหม
เอาไปที่ล่ะ
เดี๋ยวผมกะว่า ผมกะว่านะ ไหว้แม่เสร็จก่อนขอกราบลาแม่ก็จะให้มาวินเอาใส่ท้ายกระบะขึ้นไป
นี่
นี่ก้อนใหญ่ๆก้อนเนี้ย
ยกไปเล่นวะ
ยกไปเลยเดี๋ยวบ่
เพราะผมสิถ่ายทั้งภูเขาเลยครับถ่ายเขาเขาเขาได้กล่องเลย
เออ โอ้แต่ตะกี้สมัยตะกี้เขาก็ว่ามันเป็นทะเลปะทะเลถ่วมเนาะถ่วมอ่าพอถ่วมปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นแบบ
เป็นหินบ่ที่น้ำลดลงแม่นบ่
หินปะอืม ที่น้ำลดลง
ประมาณหนึ่งนะครับ
หรือว่าเฮากับบ่ฮู้อันนี้มันก็แค่ว่าสันนิษฐาน บ่แค่ บ่มีผู้ใดเกิดท่านจะคนไหม มันบ่ล่ะแม่นเพราะว่าบ่มีผู้ใดเกิดท่านจะคนคือเฮาบ่ฮู้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นใช่ไหมถึงได้เป็นหินเป็นภูเขาได้
ว่าแนว
มันจั่งได้เป็นภูเขา
แนวเป็นภูเขาคันเป็นคันเป็นภูเฮาพ่อสิฮู้อยู่
แม่น อ๋อ
ถ้าภูเราเนี่ย เรายังพอได้ทำท่า
แม่น แม่นอยู่ เฮ้ย กลับมาวินเนาะ
เออ อ่ะก็เบานัวหัวมวนกับตุ้มบามไปนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าย่างขึ้นมานี่หนุ่มอามขาลาแปงแซงล่ะ
เมื่อยหอบหอบแหกแหกเลยอาวินเลย
ขึ้นแล้ว
เมื่อยอีหลี
บ่ยาง ยางถือหม้อเป็นคอยมาก
มันไกลแม่นขึ้นเขา
อืม
ก็ฟังแต่เสียงรถดันขึ้นดิอืดๆอยู่
อืม
แต่ปานนี้ก็อยู่ไกลปานใดก็ได้มาตามให้เนาะค่ะท่านผู้ชม
มาตามให้ท่านผู้ชมนะครับ
เดินทางมาก็ครึ่งมื้อแล้ว
อามาก็มา มาขอเพิงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่นางแก้วผู้เพิ่นมีอิทธิฤทธิ์
แม่น ผู้เพิ่นหูแก้วตาทิพย์ผู้เพิ่นมีความศักดิ์สิทธิ์
ผู้เพิ่นมีความศักดิ์สิทธิ์นี่ละ
ผู้เพิ่นผู้ผู้งามผู้เลอโฉม
มา วินพร้อมไป ท่านผู้ชมครับ มาบอกกล่าวไปพร้อมๆกันนะครับกับศาลแม่นางแก้วนะครับงวดนี้มาตามต่อของงวดวันที่เท่าไหร่
หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับผมงวดนี้ปังแน่นอนนะวินนะ
ครับ
ไปท่านผู้ชม สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
เอาขอ
สา ธุสาธุเด้อเจ้าแม่นางแก้วไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่า พร้อมด้วยเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาเจ้าภูเจ้าป่าเจ้าเขา พระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี แม่นางแก้ว หรือนางไม้ต้นไม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมื้อนี้ลูกหลาน หนุ่มอามคนเดิมมาวินชาแนลป้าต้อยคนมีเส้น การได้เดินทางข้ามน้ำข้ามจังหวัดมาหลายจังหวัดหลายอำเภอ มาด้วยความศรัทธา คือมาขอเพิ่งบารบุญบารมีมาขอโชคลาภเพื่อเป็นแนวทางไปฝากไปต้อน เอฟ ซี ทั้งบ้านทั่วโลก ผู้ที่กำลังตกระกำลำบากเรื่องปัญหาเงินทองเรื่องหนี้สินที่ทุกท่านหลาย หลายคนเพิ่นเดือดร้อนหนี้สินก็หลาย มื้อนี้ลูกหลานจึงได้มาเป็นสะพานบุญเพื่อมาหาแนวทางขอโชคขอลาภ นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือแม่นางแก้ว แห่งเขาภูพานสกลนครแห่งนี้ เพื่ออยากมาขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆของงวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอได้โปรดแม่นางแก้วและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่เจ้าผู้เจ้าผู้เจ้าผาเจ้าเขา แห่งเขาภูพานสกลนครแห่งนี้โปรดเมตตาสงสารให้ลูกให้หลานให้ได้เลขท้ายสามโตตรงๆในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจุดธูปเสี่ยงทายพร้อมด้วยการเขย่าเซียมซี่ ให้ได้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามโตตรงๆของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกด้วยเถินสาธุ
สาธุสาธุสาธุได้แม่เด้อ ปัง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 โลดงวดนี้ อืม
เออ
อืม ปังๆเด้อแม่เด้อเฮงเฮงเออ เอฟซีพันเดมัดหนีมัดสินไปโหลดเจสามตัวตรงๆไปโหลด นาวินอ่ะ อืม ฮะขยันเซียมซี่ อาต่อย
สาธุเด้อเจ้าแม่นางแก้วมื้อนี้ลูกหลานก็ได้เดินทางตามไปทางมาหาเจ้าแม่มาขอโชคขอลาภนำเจ้าแม่เจ้าแม่สิให้ สามโตตรงๆก็หยิบออกมาเลยเด้อสามใบเด้อสาธุ
เออหมายแรกครับผม
หมายแรก
หมายแรกครับผม ได้มา สามครับผม
หมายเลขสาม
หมายเลขสามครับท่านผู้ชม
สามครับ หมายเลขสามนะครับ
สาม
สาธุ
สามนะครับผม เออเอารถไหมซองเลย
สองสองไม้เลยหือ
สองไม้
ว่า อันนี้ไงก็ไม่ได้เนาะ
เนี่ย
แม่น
สามเจ็ด เก้า
สามเจ็ดเก้านะครับท่านผู้ชม
สามเจ็ดเก้าค่ะ
หรือ สามเจ็ดหก
หรือ
สามเจ็ดเก้าหรือสามเจ็ดหก
เจ็ด
นะครับ
กับหนึ่งพี่น้องกันนะครับท่านผู้ชม
ครับผมตามนั้นกับโรงเรียน
ส
เก้า
มาวิน
าธุ
กับหกตัวเดียวกัน
นะครับ
ตามนั้นนะครับ
สามโตตรงๆเลยเด้อแม่นางแก้ว
นะครับแม่นั่งเกี่ยวหมดที่เลี้ยวเดียวเอาวิน
อืม
เดี๋ยวนางจับเข้าคุยกันก่อนนะ
เออเอา
หมดที่เลี้ยวนี่เกี่ยวมากกับบักเขียนเนาะ
เออ
ไอ้สังกัดไอ้ไอ้ไอ้นี่แม่
เออ
โดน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 เห็นนี่เลย
โอ้ มองคือเบื้องแตกเลย
แมน
โอ้ทะลุเลยนะ
เบื้องหลังคาทะลุเลย
อันนี้เห็นเห็นอีนี่อันนี้ดีที่อาม
แต่งาไม้ล้น
อามกำลังทางกองเนาะเขียนกำลังเบิ่งเนาะต้นรถเห็นนี่เลย
อืม
หรือว่าแม่เพิ่นอยากได้หลังคาเพิ่นอยากได้หลังคาใหม่
อืม
โอ้หลังคาเพิ่นหัวตัวนี้หลังคา
บ่หรือว่าหลังคาเพิ่นแตกนี่ติแม่
โอ้นี่บ่หลังคานี่บ่
เพิ่นแตก
เออ คล้ายๆกับว่าแบบ เพิ่นอยากที่ได้โชคเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิให้โชคเฮางวดงวดนี้เพื่อเฮาสิได้ซ่อมหลังคาให้เพิ่น
หรือ
บ่แน่แล้ว
หรือว่าเพิ่นซื้อแม่นบ่เพิ่น
แม่น
กระเบื้องจะแผ่นละ
เออ
แม่น กระเบื้องก็ถ้าแต่ว่าเอามาซ่อมอีกประมาณสามแผ่น
สามแผ่น
สามแผ่น
กระเบื้องสามแผ่น
อืม เบื้องสามแผ่น
ว่าไม้มันหักใส่
หรือว่า เอ ซีท่านใดนี่พ่อที่มีกำลังทรัพย์เนาะ
ท่านั้นท่านั้น ท่านั้นก็แตกนี่
เออทางนั้นก็แตก
เอาสิ
มันงามไหม
มันก็ต้องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนหยังอะไรถ้าเอาอีหลีโอ้เฮาก็มาไกลเนาะ
โอ้มาเฮ็ดไกลแล้ว
เออไม่ไกล
อืม
นะครับ
หลังคา
เจ้าแม่เอ้ยคันให้ถึงสามโตได้จังเพิ่นจังสิได้มีกำลังทรัพย์มาเฮ็ด
อืมนะครับ
อิหยัง
แมน
เพราะว่า
นอนตัน
อืมบ่ไปตีมันเด้อ
แมน
เพราะว่าจังศาลอยู่ทางบ้าน
ย้านมันกระโดด
อืม
ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดให้เพิ่น
แมนอยู่
หลายหม้องอยู่เด้
หลายหม่องอยู่ครับ
ครับ
ย้านกระโดด
มันบ่ค่อยมีเวลาแหม
เออ
แม่น
พอมัน
กับเรื่องเรื่องปัจจัยเงินทองที่เดินทางไกล
แมน
เอฟ ซี หลายท่านหลายคนเพิ่นก็กำลังเดือดร้อน
แม่นครับ
อืม
เดือดร้อนเรื่องปัญหาการเงินคือกัน
เดือดร้อนกันทั่วเลย
เว้าถึงอะทุกสิ่งทุกอย่างทุกหม่องเฮ็ดให้หมดล่ะเฮ็ดให้หมดเดี๋ยวต้องท่าเวลาแต่ก่อนเพราะว่ามัน
อืม อืม
มันต่างคนต่างยาก
แม่น
ไปทันไปหนีมากยากบางหากับงานเยตุ้ยงานโอ้ยหลายอย่าง
อ่า
แม่นค่ะ
นะครับท่านผู้ชม
อย่างซึ่ง อันนี้ก็เรื่อง
อืม
เฮ็ดองค์ปู่ขุนหาญ
แม่น
เออให้บูชาเนาะ
แม่นครับ
ก็ก็ก็บ่ทันแล้ว
แม่น
ที่แล้วดีปานใด
อืม
ยังเสียหนุ่มอาร์มก็ยังบ่ทันแล้วในการจัดส่งก็ต้อง
ยุ่ง
เออต้องดำเนินการไป
ยุ่งตัวนี้
บัดนี้
ยุ่งคือกัดกลางบ่สอดบ่จริง
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นลองซีมเบิ่งซื่อๆดอกว่ากางเกงยีนมันหนาบ่
มือมือมือที่อำนังอยู่นี่
อืม
บักเขียดกัดตียุ่งไงอันนี้โอ้ยุ่งยุ่งนี่ไล่สักหลายเลย
เออ
อืม
เออ
เลี้ยงเลยดิประมาณสี่หาโตเลย
อืม
ตบยุ่งตบไปจะมาเป็นเลขไง
อืม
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 ตบเป็นเลขไหมเอา เอาท่านผู้ชม
แต่ว่างวดนี้ก็แม่เด้เจ้าแม่เพิ่นอาจสิให้สามตัวตรงๆเอ้า
เฮ้
เอานมถวายเบิ่งหมดก็ขึ้นไปกิน
โอ้ยอวินมันจะบอกออกโชคหายไปใจโชคบอก
เต็มเลย เลขธูปบ่
อืม
อืม เต็มเลย
อืม
แมน
ปาติโท
บริวารอย่างหลายเลย
เอาสิท่านผู้ชมครับเดี๋ยวหันกล้องไปดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูเลขทูปแล้วก็ดูตามจุดต่างๆเนาะเพื่อว่าเพื่อนที่ให้ช่องไอเอ็นมองหันมองนี้
แม่นค่ะ
เออ
นะครับท่านผู้ชมเนาะอ้าวโอเคครับไปครับ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
อะไรครับ
อ่านะครับท่านผู้ชมนะครับ มาครับผมท่านผู้ชม นะครับ ผมเดี๋ยวไปดูตามจุดต่างๆนะครับ อันนี้เรียกยังอาจารย์
สิงหาคม
พ่อสอตอนนั้น
แปดวันที่แปด
วันที่แปด
สิงหาคม
สองห้าสี่ห้า
สองห้าสี่ห้านี่นะ
อ๋อ พศ
อืม
คะพศสร้าง
ที่ ที่สร้างหรือที่เทพื้นตรงนี้คือ
อืม
แปดส
สิงหาคม
คสี่ห้านะครับ
สี่ห้าหรือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ถูกต้องครับ
ค่ะ
นะครับ อืม ครับที่
อ๋อนี่บอก
ศาลแม่นางแก้ว
นี่บอกไอ้หลังคาทะลุนี่เนาะ
นะครับ นี่แหละนี่แหละนี่หลังคามันมีธุระอยู่นี่
หลังคามี
โอ้แม่ทะลุ เออนะครับ
หลังคามีธุระเนาะค่ะตามวางสี
อ่า นี่ครับ
นี่เนาะค่ะหลังคา
ที่วันนั้นผมมากับเบาเขียนผมได้ยินเสียงหลังคาตึ้ง
แสดงว่างาไม้งาใหญ่ๆหักลงมาใส่
โอ้ยอาอีดีอา
เพราะมันเป็นกระเบื้องเนาะ
แมน นี่ครับผม รอยมันแตกท่านผู้ชม
แก้ว
อืม รอยมันแตกมันหยังมันนี่นะ ต้อง อันนี้ก็ต้นไม้พวกดอกพุดท่านผู้ชมโอ้ต้นไม้เพิ่น เป็นแสดงว่าใครไม่มีดอกไม้มาก็จะมาเก็บตรงนี้ได้เลยเนี่ย ต้นไม้ต้นใหญ่ดี นะครับ อืม โอ้แตกแห้งเลยท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะเอาของมาถวายเจ้าแม่
ฟังทั้งพี่กระแตมาวิน
ฟังข้างนี้ก็แตกครับ
อืม
ตรงนี้ตรงนี้ก็แตกนะครับ
หมดถึงไม่กินนม
แม่นางแก้ว เฮ้ยเออแตกอยู่เนาะ อืม
ได้มาหา
เอ้า
ฮะ
นี่ที่อาร์มเห็นป่ะเนี่ย
ไป
เป็นเป็น
เป็นหยัง
เป็นเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์หรือหกหกก็ได้
อ่า
นี่นะครับท่านผู้ชม
มาวินบอกว่าเห็นหกเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์
ตรงนี้เป็นหกนะครับหกเจ็ดแล้วก็ศูนย์ ก็
นี่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
เห็นไหมท่านผู้ชม
หรือว่าท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็เม้นเข้ามาได้นะครับ ผมเห็นเป็นหกเจ็ดศูนย์นะครับ
อืม
หกกับเก้า
ไป ไปดูเลขทูบกัน
ตัวเดียวกันเจ็ดกับหนึ่ง
เบิ่งเลขทูบ อาวินเห็นอย่างเห็นหกเจ็ดศูนย์
ต้นไม้ใหญ่เป็นต้น
อืม
ตะเคียนเนาะค่ะ
อ๋อท่านผู้ชมนี่
เอาเห็ดอีหยังคือมาเกิดที่นี่
ห้าสี่เจ็ดท่านผู้ชม
นี่เห็ดออกบาน เห็ดตะไคร้
ห้าสี่เจ็ดครับผม อืม
ตัวไหนเนี่ย
ห้าสี่เจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะ อืมเลขทูปเป็นไหมาแล้วท่านผู้ชม งวดงวดนี้ฟังแน่นอนนะครับ ฟังแน่นอน จุดนี้มีอะไรไหมไม่น่าจะมีอะไรนะครับ
โอ้ยมาวิ่งไปเห็นเป็นเลขตัวไหนใส่อยู่ใส่หรอ
อืม เห็นไหมท่านผู้ชม
คือหกเจ็ด
แม่นางแก้วนะครับผมนะ
หกเจ็ดศูนย์
อืม
งามท่านผู้ชมเพิ่นงามนะครับผม
เดี๋ยวนะคะ เป็นหกเจ็ดศูนย์
นะครับงามครับ อันนี้กับแม่คือกัน
เดี๋ยวทำไปต้นหมด บอกเลยขึ้น บอกคือ เอ้า โอ้ตกใจเบิดแม่ตายจน เนี่ยเห็นบ่
นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้ เจ้าแม่อยู่นี่นี่ เพิ่นมักปลัดขิกเนาะ
แม่นอ่ะ
นี่ไหมมีหอปลัดขิกไหม เนาะวิน
เออว่าชาวบ้านเป็นที่ประหลัดที่บ่ถวายเลย
อืม เพราะมันปลัดขิกหน่อยนะปลัดขิกใหญ่พร้อม เออแต่ว่าน่ะแดงจึ้งคืงอยู่หัวมัน คุณน่ะ โอ้เพิ่นเพิ่นมักปลัดขิกท่านผู้ชม นะครับแม่แล้วมักปลัดขิก
โอ้ให้
อ่า
สามตัวตรงเด้อเจ้าแม่
เอาปลัดขิก
ลูกหลานสิเอาประหลัดคิกไงถวายคู่หนึ่งเลย
อืม แมน เพิ่นว่าจะเอาของเทียมเดี๋ยววะ
เอามันบ่มีของเทียมมันก็เป็นจังไดบ่มีของแท้แล้ว มันใหญ่บัดนี้
ซักในลาซาด้า
สักนี้ราชดามีอยู่บ่
แต่สิมีอยู่ตัว อืมแบบกดรีโมท
บ่ บ่เพิ่นมักแบบนี้
ตัวนี้หมด
อืม
เด้อเจ้าแม่เอ้ยให้สามเขาสามตัวตรงๆลูกหลาน
แมนอยู่ โอ้ยอีท่านผู้ชมนี่นี่ปลัดขิก
กับนุ่มบามเสียบประหลัดคิดมาถวาย
เพิ่นมักแบบนี้เนาะ
แมน
คู่หนึ่งใหญ่เลย
<coughs> ถ้าเขาสามตัวตรงนะ
สามตัวตรงวันที่หนึ่ง
อืมเพิ่นมัก
แสดงว่าได้ขอ
กรกฎาคมพศสอง
ปลัดขิก
แล้วแม่นบ่
แมนได้ขอแล้ว
พันห้าร้อย
ขอแล้ว
นี่ท่านผู้ชมปลัดขิก
ขอแล้วเจ้าแม่เพิ่นก็สิให้ตัวคันขอ
โอ้ไอคอคอแคก
อากาศเปลี่ยนสิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ
แมนท่านผู้ชมแมนครับ โอ้ขนลุกบางทีนี่โอ้ธรรมะกลางคืนนี่ไม่ต้องบอกถึงเลยอ่ะ
บ่กล้าขึ้นมาเลย
แมนท่านผู้ชมธรรมะกลางคืนนะ คือสุดๆนะครับสุดจริงๆนะครับ นี่ครับ กับศาลแม่นางแก้วนะครับท่านผู้ชมนะ ขอให้มู่เจ้าโชคดีเฮงๆรวยๆเด้องวดงวดนี้ของงวดวันที่หนึ่ง นะครับหนึ่งพฤศจิกายนนี้สองพันห้าร้อย หกสิบหกดีเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่นุ่มอามคนเดิมปะต่อยคนมีเส้นมาวินชาแนลหรือต้องแลคนเดิมนะครับขอให้มู่เจ้าโชคดีกันสุขสุขคนแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วที่ศาลแม่นางแก้วจังหวัดสกลนครที่ภูพานนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ